มาเลยนะวันนี้ผมจะพาไปดู e v e r e s t นะครับผมสีแดงนะครับ สองจุดสอง เกียร์หก สปีดนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับผมห้องเครื่องต้องบอกว่ากริบจริงๆนะข้างในสวยใสนะครับเบาะเราถอดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราฟอกนะครับเพราะว่ารถเข้ามาเดิมๆนะครับจะรู้เลยเลยนะครับว่ารถเดิมๆเป็นยังไงก็ตอนนี้แหละครับตอนที่เราล้างอยู่นะครับ อันนี้เป็นอ่าฝาท้ายไฟฟ้าหลังคาสลูปนะครับตรงนี้มีที่ชาร์จบงชาร์จแบตอะไรครบนะครับผมพวงมาลัยกิฟนะครับ นี่เดิมสุดๆแล้วนะครับผมเดิมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผม เลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับไปดูกันเลยครับ
สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ e v e r e s t นะครับ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์มานะครับว่า รถรีวิวตอนเสร็จแล้วมันก็เลยสวยนะครับอันนี้ผมจะพามาดูนะครับรถที่เข้ามาใหม่ๆเดิมๆนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับนี่เรากำลังเก็บงานกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเก็บงานกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้เราทำอะไรนะครับไปเลยนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผม เครื่องนะครับนี่นะครับนี่เดิมๆนะครับผมต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะครับ นี่หัวน็อตนะครับผมหัวน็อตไม่ได้แกะขยับเลยนะครับ
น็อตต้องบอกว่ากิฟจริงๆนะครับเพราะว่าคันนี้อ่าเรา มามาเดิมๆนะครับสติกเกอร์นะครับอ่าฟอร์ดอยู่ครบนะครับตรงฝากระโปรงแล้วก็ดูกลมๆสวยงามนะครับผม นี่นะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับรับประกันชนหนักได้เลยนะครับแล้วก็หัวน็อตฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ ไม่มีแกะขยับนะครับผมเพราะว่าอ่าฉะนั้นก็ต้องรับประกันได้เลยว่าไม่มีอ่าชนหนักแน่นอนนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นสีดำเป็นโลโก้ฟอร์ดใหญ่นะครับผม แล้วก็จะติดคิ้วสามนิ้วนะครับตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็พร้อมชุดแต่งเลยนะครับครอบไฟให้นะครับ ต้องบอกว่าอ่าเสร็จแล้วต้องบอกว่าสวยแน่ๆละครับ เพราะว่าเราจะแต่งให้ทั้งคันนะครับคันนี้นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับผม อันนี้จะเป็นอ่า ส่วนมากมันจะเป็นพ่นอ่าล้อ บี เอ็ม นะครับดำๆแบบนี้ที่ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องเก็บงานอีกทีหนึ่งมันต้องลอกออกนะครับ ก็จะเป็นสี บอลนะครับตัดเทานะครับค่อนข้างสวยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับพวกซุ้มล้ออะไรพวกนี้นะครับกิฟนะครับผม ยางใช้งานได้อยู่ยาวๆเลยนะครับผม ต้องบอกว่ากิฟเลยนะครับซุ้มลงซุ้มล้ออะไรพวกนี้นะครับผม
นี่นะครับเป็นตัวอ่า สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง เกียร์หกสปีดนะครับผม หูกระจกจะครอบดำมาให้แล้วนะครับนี่เดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเดิมๆเป็นยังไงนะครับ เดิมสุดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เดิมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่เรากำลังฟอกเบาะนะครับผม ภายในนะครับนี่เดิมนะครับ ภายในสวยใสนะครับผม ไม่โทรมเลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับต้องบอกก่อนว่าปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ อันนี้นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์หกสปีดแบบนี้นะครับผม พวกจออะไรพวกนี้นะครับสวยใสนะครับนี่นะครับเดิมสวยใส เอ้ย คันนี้เป็นหลังคาสลูปด้วยนะครับเนี่ยครับพวก อ่า กระจกอะไรพวกนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ พวกไฟอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า อี วาเลส นะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ จะมีคำว่า อี วาเลส ค่อนข้างสวยนะครับ พวกแผงประตูนี่นะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ นี่เรากำลังฟอกเบาะกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างนิดหนึ่งนะครับโอ้ย โครงสร้างนี่นะครับ เม็ดอาร์คเรียงตรงกลมสวยงามนะครับ เดิมแน่นอนนะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อที่ฝั่งนี้อ่าประตูหลังนะครับ กิฟนะครับ นี่นะครับข้างหลัง เบาะนะครับ พร้อมนั่งเลยนะครับ <laughs> แต่นี่จะเป็นเบาะคนขับนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเบาะคนขับ เบาะคนขับนี้นะครับ เราถอดออกมาฟอกนะครับ แล้วก็ ปัดฝุ่นปัดอะไรตรงขาเบาะนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ไม่โทรมนะครับ ข้างหลังนี้นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็จะเป็นคำว่าไทเทเนียมนะครับ ตรงนี้ก็จะครอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติมันจะเป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้แล้วก็ครอบดำมาให้แล้วนะครับ คันนี้ต้อง ต้องแต่งนะครับ ไฟมองๆไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับผม เดี๋ยวต้องแกะสติกเกอร์ออกนะครับ ลูกค้าเดิมติดสติกเกอร์ดำมานะครับ ไปต่อเลยนะครับ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ข้างหลังเป็นไงครับ สวย สวยมากเลยนะครับ นี่ข้างหลัง กิฟเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ปรับตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ปรับ นี่นะครับ นี่ ก็ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะครับผม คันนี้ยังไม่มีคนจองนะครับผม พี่ท่านใดที่สนใจคันนี้สามารถจับจองได้นะครับ ให้ดูซุ้มล้อนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้ายาง พวกลูกยางอะไรนี่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ซุ้มล้อนี่เดิมสุดแล้วนะครับ เดิมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับเบาะสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับเบาะ กิฟเลยนะครับ หลังคาเป็นหลังคาสลูปนะครับผมมีห้องช่องแอร์ตรงนี้ ให้สามเลยตรงนี้เบาะคนนั่งแล้วก็มีช่องแอร์คนนั่งข้างหลังด้วยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ หน้าตาพวงมาลัยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่อ่า เก้าหมื่นสามพัน โลนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลนะครับ สวยนะครับ ก็ข้างล่างอะไรพวกนี้นะครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ ไม่โทรมไม่ชำรุดเลยนะครับ นี่นะครับตรงเบรกตรงอะไรนี่นะครับ <laughs> ต่อเลยนะครับ ต่อที่ฝั่งนี้นะครับ ซุ้มล้อ สวยใสนะครับ ซุ้มล้อนี่นะครับ มือสั่นนิดนึงนะครับ ไม่มีขากล้อง แล้วก็ข้างหน้านะครับ ก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โดยรวมสวยงามนะครับผมโดยรวมนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตฝาท้าย หัวน็อตฝาท้ายเนี่ยครับ ไม่มีขยับไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ เป็นปิดแบบไฟฟ้านะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าพี่ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับ หรือมองหา e v e r e s t สักคันหนึ่งนะครับ Ford e v e r e s t สองจุดสอง นะครับ คันนี้ขอแนะนำเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดคิ้วตรงนี้ให้นะครับ ติดคิ้ว สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงจะติดคำว่าโลโก้ e v e r e s t ให้นะครับผม คันนี้สนใจคันนี้สามารถติดต่อกับผมโดยตรงได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ